สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi หรือ Aroi by Aoi นะคะ เดี๋ยววันนี้นิกจะพาเพื่อนๆมาทำขนมชั้นใบเตยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราปั่นใบเตยกันก่อนเลยค่ะ นิกใช้ใบเตย 9 ใบนะคะ ก็คือมีไม่เยอะก็ใช้ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวนิกจะใช้เป็นสีใบเตยนะคะ ช่วยนะคะ เพื่อให้สีสันเขาเข้มข้นนะคะ ส่วนปริมาณอะไรต่างๆนะคะ แป้งนะคะ ก็จะมี แป้งข้าวเจ้า แป้งมันนะคะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนิดหน่อยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนิกจะลงรายละเอียดไว้ข้างล่างอีกทีนึงนะคะ ค่ะ หลังจากที่นิกปั่นน้ำใบเตยเสร็จแล้วนะคะ นิกก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวนิกจะมาใส่ส่วนผสมของแป้งนะคะ ซึ่งนิกจะใส่แยกเลยนะคะ ระหว่างสีเขียวกับสีขาวนะคะ ถ้าตรงนี้มืดไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวนิกก็จะใส่แป้งมันก่อนค่ะ แป้งมัน ฝั่งละ 175 นะคะ อันนี้ 176 ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ 50 ค่ะ แล้วก็แป้งเท้านะคะ นิกจะใส่แค่อย่างละ 20 ค่ะ นี่คือนิกมีไม่เยอะด้วยนะคะ เสร็จก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้ก็จะใส่ช่องละ 200 ค่ะ 210 นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็กะทิค่ะ ฝั่งละ 250 นะคะ เกลือค่ะ นี่ก็จะใส่อย่างละครึ่งช้อนค่ะ ใส่อย่างละประมาณเท่านี้พอค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำค่ะ ซึ่งฝั่งน้ำใบเตยนะคะ นี่ก็จะกรองลงไปเลยค่ะ ซึ่งนี่จะใส่ฝั่งละ180นะคะ ถ้ามีผ้าขาวบางนะคะ ก็ใช้เป็นผ้าขาวบางนะคะ จะดีค่ะ เพราะว่าเศษ จะได้ไม่ร่วงลงไปค่ะ โอเคค่ะ ประมาณเท่านี้น่าจะโอเคค่ะ นี่ก็จะใช้เป็นตัว สีนะคะ สีเขียวใบเตยนะคะ ใส่ลงไปหน่อย โอเค นี่จะเป็นสีเข้มข้นมากเลยค่ะ ส่วนฝั่งสีขาวนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำเปล่าค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็คลุกเลยค่ะ เราก็จะคนให้แป้งเข้ากันนะคะ ทั้งสองสีค่ะ ให้แป้งกับน้ำตาลละลายนะคะ เพื่อนๆ ในส่วนของสีขาวนะคะ นิกจะใส่ กลิ่นวานิลานะคะ ลงไปหน่อย นิกไม่มีใบเตยนะคะ นิกก็จะใส่เป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ลงไปสักช้อนนึงค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบไหนเหมือนกันนะคะ เวลาทำออกมาผสมกันกับกลิ่นใบเตยนะคะ แต่มันก็อยู่คนละชั้นกันนะคะ ลองดูค่ะ เสร็จแล้วนี่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ มาทานะคะ ซึ่งนิกไม่มีไม้พายค่ะ ก็จะใช้เป็นทิชชู่เลยค่ะ ทาเคลือบนะคะ เพื่อเวลาที่ แกะจะได้แกะง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ในหม้อนึ่งเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็ใช้เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ ซึ่งหม้อหุงข้าวนะคะ ก็เอากล่องค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อนค่ะ ให้น้ำเดือดให้เขาร้อนนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่แป้งค่ะ ร้อนแล้วนะคะ นี่ก็จะเปิดค่ะ นี่จะใส่เป็นสีเขียวก่อนนะคะ ก่อนจะใส่ทุกครั้งก็คนด้วยค่ะ สีกระบวยนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เล็กนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ นึ่งไว้ก่อนค่ะ ให้เขาเริ่มสุกเริ่มใสนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ตัวช่องชั้นของสีขาวนะคะ ผ่านไปประมาณ 3 นาทีนะคะ เริ่มใสแล้วค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ แต่มันจะมีเป็นฟองๆอยู่นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่นิกคนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็คนแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนค่ะ สักแป๊บนึงให้ฟองอากาศเขาหายก่อนค่ะ จะได้เรียบเนียนสวยนะคะ เสร็จเรามาใส่ตัวสีขาวกันค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ชั้นบางชั้นหนานี้อยู่ที่เราใส่เลยนะคะ เสร็จก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ สลับสีกันไปค่ะ จนเสร็จค่ะ กล่องแรกเสร็จแล้วนะคะ แต่นิกไม่ได้ถ่ายตอนยกออกนะคะ นิกก็จะทำกล่องที่2เลยค่ะ นิกจะไม่หั่นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านิกจะทำเป็นเค้กไปให้เพื่อนวันเกิดเพื่อนนะคะ ก็ทำแบบนี้จนเสร็จค่ะ พอเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่คือกล่องแรกค่ะที่เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวนิกก็จะแงะออกค่ะเพื่อนๆ นิกจะแงะออกนะคะ แต่นิกจะไม่หั่นนะคะ ก็คือจะทำเป็นเค้กค่ะ ก็จะไว้ให้เพื่อนไปหั่นเองเหมือนเค้กเลยนะคะ ค่ะ แงะออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ โอเคมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันสวยค่ะ ส่วนกล่องที่2นะคะ ที่นิกทำเป็น2ช่องนะคะ นิกก็จะทำเป็นชั้นที่2ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไอเดียที่ คิดขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหาซื้อเค้กยากค่ะ โควิดค่ะเพื่อนๆ โอเค นี่ก็จะวางซ้อนไปอย่างนี้เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กขนมชั้นใบเตยของนิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นิกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ